คลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องของ passive ที่เป็น present simple วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง passive ที่เป็นในลักษณะของ past simple กันบ้างนะคะ ถ้าเราพูดในกรณีของ past simple แน่นอนนักเรียนของครูก็จะรู้ว่ามันจะต้องมีช่องที่ 2 เข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนนะคะ ในส่วนโครงสร้างนะคะของ passive ที่เป็น past simple เนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยโครงสร้างของเขาเนี่ยก็จะใช้ verb to be เหมือนเดิม แต่ verb to be ตัวเนี้ยเราก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นช่อง 2 นะคะ ก็คือ was และ were นะคะ แทนคำว่า is am are นะคะ หลังจากนั้นช่อง 3 ก็ยังอยู่กับเราเหมือนญาติค่ะ ไม่ห่างไปไหนนะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่าประโยคตัวอย่างในส่วนของ past simple ที่เป็นในลักษณะของ passive เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ติดตามกันเลยค่ะ ทีนี้นะคะสังเกตนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยครูใช้กริยาช่องที่ 1 นะคะ เช่น she writes a letter ทีนี้พอเราเปลี่ยนเป็นอดีตนะคะ ครูก็จะเปลี่ยนประโยคนะคะที่เป็น active นะคะ ให้กลายเป็นแบบนี้นะคะ She wrote a letter. She wrote a letter. เพราะฉะนั้นเวลาเราทำเป็นประโยค passive เราก็ย้าย a letter นะคะ วางไว้ด้านหน้านะคะ ครั้งที่แล้วตัวนี้เราใช้ is ใช่ไหมคะ แต่เวลาเราพูดถึงอดีต สังเกตนะคะ ครูจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น was นะคะ หลังจากนั้นเราก็เติมคำว่า written by her นะคะ ประโยคที่ 2 นะคะ ครั้งที่แล้วเราบอก I make a cake แต่ครั้งนี้ครูก็จะเปลี่ยนเป็นช่อง 2 เพื่อให้รู้ว่าเหตุการณ์นั้นจบลงไปแล้วนะคะ ประโยคก็จะกลายเป็น I made a cake เวลาเราเปลี่ยนเป็นประโยค passive นะคะ ย้าย cake a cake นะคะ มาไว้ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ก็คือ a cake was made by me. We read a book. We read a book. แต่เวลาเราเปลี่ยนเป็นประโยค passive นะคะ เราก็ย้าย a book ครั้งที่แล้วเป็น is นะคะ ทีนี้เนี่ยครูจะเปลี่ยนตัวนี้นะคะให้เป็น was นะคะ was read by us ประโยคถัดมานะคะ เราเปลี่ยนจาก drive นะคะ ก็เป็น drove นะคะ เช่น he drove a car พอเราทำเป็นประโยค passive นะคะ เราก็ย้าย a car มาไว้ด้านหน้านะคะ แล้ว is ครูก็เปลี่ยนเป็น was ค่ะ แล้วก็กลายเป็น driven by him อันนี้ก็เป็นรูปแบบในเรื่องของการใช้ passive นะคะ ที่เป็นในลักษณะของ past simple ค่ะ ทีนี้นะคะ หลังจากเรารับรู้บทเรียนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เราฝึกนะคะ แบบฝึกหัดท้ายคลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ She wrote a letter. A letter was written by her. I made a cake.
A cake was made by me. We read a book. A book was read by us. He drove a car. A car was driven by him. เอาละค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียนทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบฝึกหัดง่ายๆนะคะ ที่ครูให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกฝนเวลาเราอยู่บ้านนะคะ ฝึกไว้ในภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าเราฝึกบ่อยๆเนี่ยความจำในส่วนของ grammar เนี่ยเราก็จะจำได้แต่อย่าลืมนะคะ เหมือนที่ครูพูดไว้คลิปก่อนๆ ถ้าเราต้องการที่จะสื่อสารภาษาอังกฤษได้ grammar เราก็ไม่ควรจะไปเน้นมากนัก แต่เราเรียนไว้เพื่อเป็นความรู้ค่ะ แต่ในความเป็นจริง ถ้าสมมตินักเรียนใช้แล้วมีเกิดอาการใช้ผิดนะคะ เราไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปล่อยให้การใช้ภาษาของเราออกมาได้อย่างตามธรรมชาตินะคะ มันอาจจะใช้เวลานานนิดนึง แต่นักเรียนของครูจะได้แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ ถ้านักเรียนนะคะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ